สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะอ่าวันนี้ครูไข่หวานกลับมาแล้วหลังจากที่เราหยุดกันไปสองสัปดาห์เลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆพักผ่อนแต่ว่ายังไม่ลืมที่จะทบทวนความรู้กันใช่ไหมคะอ่ะวันนี้วันแรกเรากลับมาเจอกันกับวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำประสมสระกันต่อนะ เอ จำได้ไหมว่าเทอมที่แล้วเนี่ย เราเรียนไปถึงสระอะไรแล้วอ่าอ่ะ ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะ เปิดไปเลยค่ะ หน้าที่ สิบแปด ใครหาเจอแล้วหน้าที่ สิบแปด ตัวเลขหน้าอยู่ข้างบนซ้ายมือตัวเล็กๆ สิบแปด มีหนึ่งกับแปดลูกอ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระและคำประสมสระ สระอะไรใครรู้จักบ้างเนี่ย ใครตอบครูไข่หวานได้บ้างว่าสระที่เห็นนี้คือสระอะไรอ่า แบบนี้เรียกสระเอนั่นเองอ่า ออกเสียงสั้นๆค่ะ สระเอเป็นสระเสียงสั้นที่มีพยัญชนะอยู่ตรง ตรงไหนแบบนี้เขาเรียกตรงไหน ตรงกลางใช่ไหมคะอ่า ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรล่ะ ก็ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองอ่ะ หน้าตาแบบนี้ สระนี้เขาเรียกว่าสระเออ่า ออกเสียงสั้นๆ สระเอมีสระเอใช่ไหม เราเคยเรียนมาแล้ว สระเอ สระอา แล้วก็สระอะ เอ อา อเอ้ย เอ อา อะ รวมกันเป็นสระอนั่นเองอ่า สระอก็ไม่ยาก เขียนไปเลย เด็กๆเขียนตามเส้นปะลากจากข้างบนลงข้างล่าง โค้งโค้งสระอา สระอะก็เขียนง่าย อ่ะ แบบนี้สระอเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ คำแรก เด็กๆดูสิลูก คำแรกตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่าตัว ถอถุงใช่ไหมลูก อ่ะ ถอถุงออกเสียง ถอ ไม่ทอนะ ถอ ถอถุงสระออ่าน ถอ อ ถอ นั่นเอง ถอ อ ถอ ตัวต่อไป บอใบไม้ บอใบไม้ออกเสียง บอ เก่งมาก บอใบไม้ออกเสียงบอ มารวมกับสระออ่าน บอ อ เบาะ ต่อไป จอ จาน จอจานออกเสียง จอ จอจานสระออ่าน จอ อ เจาะ เก่งมากค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปเลย ว้าว หัวออกแบบนี้ใครจำได้บ้างว่าดอเด็กหรือคอควายกันแน่นะ อ่า หัวออกแบบนี้คือตัวคอควายลูก คอควายสระออก คอควายออกเสียงคอ ออกออกเสียงออก อ่านรวมกันคอ ออก เคาะ อ่า คอ ออก เคาะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป อ้าว คล้ายๆกับตัวข้างบนเลย แต่แค่ไม่มีหัว มีปากเหมือนกันเลยแบบนี้เขาเรียกตัว กอไก่ กอไก่ออกเสียง กอ กอไก่สระออกอ่านกอ ออก เกาะ เก่งมาก ต่อไป ตัวอะไรคะ ลอลิง อ่า ลอลิงออกเสียง ลอ ลอลิงออกเสียง ลอ ลอลิงกับรอเรือเนี่ยเขาอ่านออกเสียงเหมือนเหมือนกันลูกคล้ายๆกัน แต่ว่ารอเรือเนี่ยจะต้องกระดกลิ้น อ่า รอเรือแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดลอลิง ไม่ต้องกระดกลิ้นพูดปกติเลยลอลิง อ่ะ ลอลิงออกเสียงลอ ลอลิงสระออกอ่านลอออก เลาะนั่นเอง อ่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ ง่ายมาก งองูใช่ไหม งองูออกเสียง งอ เก่งมาก งอออก เงาะ อ่า ใครชอบกินบ้างเนี่ย งอออกเงาะเนี่ย อร่อยใช่ไหมลูก อ่ะ ตัวสุดท้ายตัวอะไรคะ คล้ายๆชอช้างเหมือนกันนะ แต่ว่าเขามีหยักอยู่บนหัวด้วย ตัวนี้เรียกตัว ซอโซ่ เก่งมากลูก ใครตอบได้เยี่ยมเลยนะ ซอโซ่ออกเสียงซอ ออกเสียงซอ ซอโซ่สระออกอ่านซอออก ซอนั่นเอง อ่ะ เรามาดูคำศัพท์ตรงนี้ อ่ะ มีรูปภาพประกอบด้วย เห็นไหมคะ อ่ะ มีรูปภาพประกอบด้วย มาเลย อย่างที่ครูไขหวานเคยสอน ถ้ามีสองคำรวมกันแบบนี้ค่อยๆอ่าน ค่อยๆแยกทีละสระ อ่ะ คำแรกผู้ชายคนนี้กำลังถือสว่านทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไรคะเนี่ย อ่ะ ไม่รู้มาอ่านคำศัพท์ดูค่อยๆแยก อ่ะ นี่ค่ะ หนึ่งสระ แบบนี้เรียกสระอะไรนะ ที่เราเรียนสระออกใช่ไหม อ่ะ แล้วสระตัวนี้ล่ะ สระอูแสดงว่าคำนี้อยู่ด้วยกัน คำข้างหน้าอยู่ด้วยกัน อ่ะ มาอ่านก่อน จอจานสระออก อ่านจอออก เจาะ รอเรือ รอเรือกระดกลิ้นเห็นไหมคะ สระ สระอะไรเนี่ย อ่า สระอู ก็อ่านรอ อู รู อ่านรวมกันว่าเจาะ รู บางคนอ่านจออเจาะ รออเราะแบบนี้ไม่ได้ดูตัว อ่า ไม่ได้ดูสระข้างล่างเลยแบบนี้เราอ่านถูกต้องไหมลูก อ่า ไม่ถูกนะ แสดงว่า เวลาเราจะอ่านเนี่ยเราก็จะต้องดูสระของเขาให้ชัดเจนด้วยอ่ะมาดูสิอ้าวเด็กผู้ชายคนนี้ทำอะไรเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ที่ขาของใครไม่รู้อ่ะเราลองมาดูคำศัพท์เหมือนเดิมจับคู่พยัญชนะกับสระให้ได้ก่อนอ่าสระตัวแรกมองออกแล้วเพราะเราเพิ่งเรียนเมื่อกี้สระเอเก่งมากเอาแล้วตัวขอไข่นี้ล่ะเขามีสระอะไรอยู่เป็นเพื่อนสระอาเห็นไหมเวลาเราอ่านเราก็นี่จ้ะจับเขาเลยไว้ด้วยกันเราจะได้อ่านออกอ่านถูกต้องอ่ะคำแรกก็ไก่สระออ่านกออเกาะต่อไปขอไข่สระอาอ่านขออาขาอ่านรวมกันว่าเกาะขานั่นเองง่ายง่ายใช่ไหมคะอ่ะมาดูคำที่สามอ่ะเด็กผู้ชายนี้เขากำลังจะเดินหรือเปล่าแต่ว่าทำไมดูไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรล่ะเหมือนเดิมจับคู่พยัญชนะกับสระตัวแรกให้ได้ก่อนลูกอ่ะตัวแรกเป็นตอเต่าใช่ไหมมีสระอะไรอ่ะสระที่เราเรียนเมื่อกี้สระอแล้วอันนี้ล่ะนี่มีตัวนี้กับสระอะแบบนี้เออสระอะไรนะเนี่ยอ่าเราเรียนมาแล้วใครจำได้ข้างหลังคือสระแอะนั่นเองสระแอะนะคะอ่ะตัวแรกต่อเต่าสระอบวกกับต่อเต่าสระแอะเรามาอ่านทีละคำต่อเต่าสระออ่านตออเตาะต่อเต่าสระแอะก็อ่านตอแอะแตะอ่านรวมกันว่าเตาะแตะนั่นเองเตาะแตะหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าเหมือนเด็กๆที่กำลังหัดเดินนะคะเขากำลังเดินเตาะแตะเดินยังไม่ถนัดเดินยังไม่คล่องนั่นเองอ่ะมาดูคำที่สี่มาโอ้โหซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเนี่ยเขากำลังขึ้นไปบนฟ้าเลยใช่ไหมเอ๊ะคำนี้เดาได้ไหมนะเนี่ยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อ่ะมาดูสระกันก่อนสระเดิมสระอใช่ไหมมีตัวหอหีบมาเป็นตัวพยัญชนะหอหีบอ่านออกเสียงหอสระอหออหออ้าวมาดูนี่จับคู่เขาเลยปอปาบวกกับสระไอไม้มาลัยปอปาบวกสระไออ่านปอไอไปอ่านรวมกันว่าเหาะไปอ่ะคำนี้อ่านว่าเหาะไปนั่นเองเอามาดูรูปสุดท้ายคำสุดท้ายกันค่ะมีผู้ชายสองคนอุ้ยหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ย บึ้งตึงแน่เลยกำลังโกรธกันอยู่แน่ๆ เอ เขากำลังน่าจะคุยกันด้วยอารมณ์ที่โมโหอยู่แน่ๆอ่ะคำศัพท์คำนี้จะอ่านว่าอะไร เราไปดูจับคู่สระกับพยัญชนะกันดีกว่าลูกอ่ะตัวแรกทอทหารบวกสระ สระอะไรง่ายมาก เรียนไปแรกๆเลย สระอะใช่ไหมคะอ่ะต่อไป อะไรล่ะเนี่ย สระ สระอะไรคะ สระอะไร ที่เราเรียนวันนี้ สระออ่าเก่งมาก มีทอทหารสระอะ บวกกับลอลิงสระอทอทหารสระอะอ่านทออะ ทะลอลิงบวกสระออ่านลออเลาะอ่านรวมกันว่าทะ เลาะนั่นเองอ่ะมาดู เรามา อ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ ตั้งแต่คำแรกอ่ะคำนี้ค่ะ คำแรก จอจานสระอรอเรือสระอูอ่านจออเจาะ รออูรู เจาะ รูอ่ะคำที่สองกอไก่สระอขอไข่สระอาอ่านกออเกาะ ขออาขา เกาะ ขา อ่าเก่งมากต่อไปตอเต่าสระอ บวกตอเต่าสระแอะตอเต่าสระออ่านตออต่อ ตอแอะแตะ ตอ แตะเก่งมากคำที่สี่ไปพร้อมๆกันค่ะ หอหีบสระอกับปอปลาสระไออ่าน อ่านคำแรกก่อนหออเหาะปอไอไปเหาะไป คำสุดท้ายเมื่อกี้นี่เองทออะทะลออเลาะทะ เลาะอ้าวันนี้ได้คำศัพท์ที่ประสมด้วยสระอเยอะแยะเลย ใครที่คัดตามเส้นประหัดอ่านวาดระบายสีเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งคลิปหัดอ่านคำประสมสระอหรือว่ารูปภาพ ใบงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมาให้ครูไข่หวานทางไลน์ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ครูไข่หวานลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ